สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตการตัวอย่างอัปโหลด รูปภาพอัปโหลดสินค้าลงในเว็บไซต์นะครับ เช่นเว็บไซต์ที่ ทำด้วย wordpress โดยโปรแกรม wordpress นะครับ ก็คือ Theme Flatsome นะครับ เนี่ยคือธีม ที่ เราทำเว็บนะครับ ก็จะถ่ายวิดีโอนะครับ อยากให้ทำได้กัน ทีละขั้นตอนตามผมนะครับ ก็ อันนี้คือ หน้าตาที่เราเข้าโปรแกรมมาหลังร้านแล้วนะครับ ก็จะมีสำคัญที่สุดก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีให้เราคลิกดูนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยปรับแต่ง อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ทีนี้ผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับ อัปโหลดสินค้า เข้าไปที่ หน้าเว็บของเรานะครับ คือมันก็จะมารันอยู่อันดับต้นๆแบบนี้นะครับ อยู่อันดับอยู่หน้าเลยอยู่หน้าหนึ่งเลยนะครับดังนั้นไป ดูกันเลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงที่คำว่าสร้างใหม่นะครับ ตรงที่คำว่าสร้างใหม่เห็นไหมครับ จะมี คำว่า เรื่องสื่อ หน้าบล็อก สินค้าคำสั่งซื้อคูปองอะไรต่างๆนะครับ เราไม่ต้องไปดูเลยครับส่วนอื่นๆ ตัวนี้คือสำหรับบทความนะครับ อันนี้สำหรับบทความนะครับสอง คำว่าเรื่องกับสื่อนี่คือสำหรับเราอัปโหลดบทความนะครับ หมวดหมู่ของบทความกับหมวดหมู่สินค้านั้นคนละห้องนะครับ คนละแผนกกันพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเรามาตัวสินค้าเลยครับ คลิกเข้าไปเลยครับ นี่ คลิกเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ คลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ดู จากที่ผมทำให้ดูนะครับ ช้าๆนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะมาหน้าสินค้านะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นหน้าสินค้า ตรงนี้ก็จะมีชื่อสินค้านะครับ สมมติ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ผมตรงนี้นะครับ สมมติ พระนเรศวรนะครับ สมมติผมจะ ใส่ชื่อ สินค้านะครับ พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ไปเลย นี่เลยครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ พระนเรศสมเด็จพระนเรศวร ขนาด 14 นิ้ว 14 นิ้วนะครับ เนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนะครับ ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงที่คำว่า เพิ่มสื่อนะครับ ตรงที่คำว่าเพิ่มสื่อ คือสำหรับเพิ่มรูปภาพ แต่ตรงนี้หน้าตรงนี้ จะเป็น หน้าเกี่ยวกับอธิบายรายละเอียดนะครับ ช่องนี้นะครับ อธิบายรายละเอียดเราจะใส่รูปภาพก็ได้นะครับสมมติ ผมเพิ่มสื่อเข้าไปนะครับ เพิ่มสื่อเข้าไปนี่เข้ามาหลังร้านแล้วนะครับ เข้ามาหลังร้านที่นี้ผมไปเอารูปอยู่ในคอมของผมนะครับ เข้าไปเอาคอมอยู่ในเอารูปในคอมของผมนะครับ ผมเข้ามาหลังร้านนะครับ ข้อมูลเยอะนิดนึงเข้ามาโฟลเดอร์ที่เราบันทึกภาพไว้นะครับ บันทึกภาพสินค้าเราบันทึกไว้ไหน เราก็ต้องไปตรงนั้นนะครับสำคัญมากหลังร้านเนี่ย นะครับเนี่ยโฟลเดอร์ผมมาที่โฟลเดอร์ภาพรูปภาพของผมนะครับ นี่สมเด็จพระนเรศวร 14 นิ้วนะครับนี่มาแล้ว นะครับ เห็นไหมครับมาแล้วมาแล้ว ทีนี้ มาดูตรงด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ ตรงด้านข้างเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย สำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้เว็บไซต์ของเราติด Google ได้ง่าย ๆนะครับ สำหรับผมขี้เกียจพิมพ์อะไรข้อ keyword อะไรมากมาย ผมก็จะก๊อปชื่อสินค้าเนี่ยชื่อสินค้าตัวนี้นะครับ ชื่อสินค้าตัวนี้ นะครับ คลิกทึบแบบนี้แล้วก็ Ctrl C นะครับ มาวางชื่อสินค้านั่นแหละครับคำบรรยาย ถ้าใครขยันก็พิมพ์คำบรรยายให้ละเอียดนะครับ ของตามตัวสินค้าของเรานะครับ ไม่ใช่ไปก๊อปของเขาคนอื่นมาวาง อันนี้ไม่ดีนะครับ Google ไม่ชอบครับแล้วก็มาวางปุ๊บ ผมก็วางตรงๆนี่แหละครับคำอธิบายผมก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายเพราะขี้เกียจพิมพ์ นะครับ อันนี้คือ คนขี้เกียจนะครับ คนขี้เกียจพิมพ์ก็จะวางๆอย่างนี้แต่ว่าก็ติด Google ง่ายเหมือนกันที่จากประสบการณ์ที่ผมทำนะครับ แล้วทีนี้ทำไงครับ แทรกสินค้าไปเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้คำว่าแทรกในสินค้า ปึ๊บไปเลยมาแล้วครับ เห็นไหม มาแล้ว นี่มาแล้วเห็นไหมรูปภาพเต็มปึ๊บเลยเห็นไหม มาแล้วทีนี้ เรายังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ตรงคำอธิบายข้างๆสินค้านะครับ จะเห็นว่า ผมให้มาดูหน้าเว็บนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตรงคำอธิบายข้างๆสินค้าคือช่องนี้นะครับ คือช่องนี้คือช่องเล็กๆ ช่องนี้ช่องล่างสุดนะครับ ข้างล่างสุด คือช่องล่างสุดคือคำอธิบายสินค้าอย่างสั้นเขาบอกอยู่แล้วในใช่ไหมครับ เขาบอกอยู่แล้วว่าคำอธิบายสินค้าอย่างสั้นเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยใส่สั้นๆอะไรไปเลย หรือว่าตามที่เรา ที่ในที่นี้สมมติของผมเนี่ยเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ผมก็จะบอก ราคาตรงช่องนี้ถ้าผมไม่อยากใส่ให้โชว์ราคา ผมก็จะบอกราคาใต้รูป เพราะว่าบางทีเนี่ย นะครับ ราคาขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาไม่แน่นอน ผมก็จะใส่ราคาสมมติ ราคา ราคา 29,000 อ่ะสมมติ 29,000 นะครับ สั่ง ล่วงหน้า นะครับ7 ถึง 15 วัน7 ถึง 15 วันนะครับ7 5 วันประมาณนี้ นะครับ จัดส่งฟรีก็ว่าไปแกะสลักชื่อเจ้าภาพฟรี สลักชื่อเจ้าภาพ ฟรี องค์ท่านสวยงามก็บรรยายไปนะครับ ท่านสวยงามตาม รูปภาพ ตัวอย่างเลย นะครับตัวอย่างเลย นี่ มาแล้วครับ ทีนี้ ถ้าเรามีราคาก็ใส่ราคานะครับราคาปกติเท่าไหร่ราคาที่ลดเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็ใส่ไปเป็นภาษาไทย ไม่ยากอยู่แล้วนะครับขอแค่ให้ลองทำดู สัก3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งแค่นี้ก็จะคล่องแล้วครับ นะครับแต่ถ้าไม่ทำเลยเนี่ยนานๆเข้าทีก็จะงงนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มายังไม่เสร็จนะครับมาตรงด้าน ขวามือนะครับขวามือหมวดหมู่สินค้าแล้วครับเป็นภาษาไทยหมดเลย นะครับ หมวดหมู่สินค้าเห็นไหมครับ เราก็มาเลือกสิครับว่าเราได้สร้างหมวดหมู่สินค้าเกี่ยวกับอะไรบ้างของผมก็จะมีหมวดหมู่เยอะหน่อยนะครับผมก็จะไปหาหมวดหมู่ที่ผมสร้างไว้นะถ้าท่านยังไม่ได้สร้างหมวดหมู่ท่านก็คลิกแค่ตรงคลิกตรงนี้นะครับคือคลิกไปเลยทำไปเลยไม่ต้องไปกลัวผิดพลาดนะครับ เพิ่มหมวดหมู่สินค้ามันก็จะขึ้นมาอยู่ในนี้นะครับก็จะเห็นเลยนะครับ ทีนี้ รูปเหมือน พระนเรศวรนะครับ สมเด็จพระนเรศวรเห็นไหมครับนี่หมวดหมู่ที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้สร้างไว้ก็คือคลิกตรงนี้นะครับก็จะขึ้นหมวดหมู่เลย นะครับหวังว่าคงจะทำตามได้ชัดเจนนะครับผมไปช้ามาก นะครับ นี่ครับคลิกตรงนี้ คลิกแล้วไปไหนต่อแล้วครับ ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับเผยแพร่นะครับหรือว่าอัปเดตนะครับเผยแพร่หรือว่าอัปเดตนะครับทีนี้ เราเพิ่มหมวดหมู่เสร็จแล้ว หัวข้อมีแล้วนะครับหัวข้อมีแล้วคือหัวข้อตรงนี้นะครับผมก็จะเผยแพร่เลยครับเผยแพร่ปึ๊บนะครับ เผยแพร่นะครับทีนี้ มาดูหน้าเต็มๆอัปเดตแล้วเผยแพร่แล้วคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้ คลิกได้หลายที่นะครับดูการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยครับ แล้วคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ให้ท่านได้เห็นช้าๆกับผมนะครับภาพตรงนี้นะครับ จะไปโชว์ตรงไหนเดี๋ยวดูนะยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จขอโทษที ยังไม่เสร็จ นะครับ ตรงคำว่ารูปภาพสินค้านี่ตรงนี้รูปภาพสินค้าตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มนะครับ ก็จะ ที่เป็นรูปไอคอนเล็กๆเล็กๆนะครับ ที่โชว์อยู่หน้าแรกนะจะไม่ขึ้นนะครับอ่ะถ้างั้นผมจะลองไปดูนิดหนึ่งนะครับ ว่า ผมใส่รูปตรง รายละเอียดแล้วเนี่ย นะครับ จะขึ้นหน้าตายังไงอ่ะคลิกดูเลย คลิกดูผลลัพธ์นะครับ เห็นไหมครับ รูปตรงนี้ไม่โชว์เลยนะรูปตรงนี้ไม่โชว์เลย มาโชว์อยู่รายละเอียดนะครับ ถามว่ารูปตรงนี้ไม่โชว์ มีผลยังไงครับอ้าวท่านลองไปดูหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ ผมคลิกไปที่หน้าแรก ผมคลิกไปที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกเห็นไหมครับ ไม่ขึ้นเลยนี่อันนี้คือ ผลพวงมาจากที่ไม่ใส่รูปภาพ เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปแล้ว แล้วทำไงล่ะครับ คราวนี้ ก็ไปที่แก้ไขสินค้าตรงข้างบนนะครับ แก้ไขสินค้านะครับ ไม่ใช่ edit ตัวนี้นะครับ แก้ไขสินค้าคลิกเลยนะครับ แก้ไขสินค้า เราก็มาเพิ่มนะครับ เราก็มาเพิ่ม รูปสินค้าใส่รูปสินค้าคลิกเลยครับ ตรงนี้นะครับ ใส่รูปสินค้า นี่เห็นไหมครับ ก็อยู่ในคลัง รูปภาพของเราอยู่แล้วนะครับ คลิกเลยเห็นไหมถ้าคลิกก็จะขึ้นติ๊กแบบนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ ใส่รูปภาพนะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ ใส่รูปภาพปึ้ง โอเคมาแล้วเห็นไหมครับ ตอนแรกไม่มีนะ ไม่โชว์นะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้ว แล้วก็ไปที่ไหนนะครับ อัปเดต อัปเดต โอเค เราไปดูผลลัพธ์กันนะครับ เราไปดูผลลัพธ์กันไม่ใช่ผลลัพธ์กัน <laughs> อ่ะ คลิกเลย นี่ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว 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 เห็นไหมครับ รายละเอียดในช่องเล็กๆนะ รายละเอียดอย่างย่อ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมใส่ให้อัตโนมัติอยู่แล้วในโปรแกรมนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์เลย เบอร์โทรไลน์นะครับ ให้ลูกค้าได้ คลิกรายละเอียด ทีนี้ ไปดูหน้าแรกนะมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ปืดปืดมาดูหน้าแรกสีเป็นยังไง เห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว เห็นไหม ก็จะขึ้นอยู่ อันดับหนึ่งเลยนะครับ ภาพ สินค้าที่เราอัปโหลดลงไปนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่คือขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือ รูปภาพสินค้าที่ผมอัปโหลดไปเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ นี่คลิกเข้ามานะครับ นี่อันนี้คือรายละเอียดภาพใหญ่นะครับ โอเคนะครับ